ระวังไฟระวังไฟอย่าหลับตา อย่าวิ่งชนกันอย่าวิ่งชนกัน อย่าวิ่งชนกันอย่าหลับตา จับคนว่าหนึ่งคน
อ๋อถ่ายเอฟเฟกต์ระเบิดไว้แถว
จับออกมาห่างๆหน่อยอย่าชิดกัน
เหยื่อไหม เคยเห็นไหมครับ มันค่อยๆย่องย่องใช่หรือไม่ พอถึงที่หมายมัน ตะปบทันทีใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เราทำแบบนั้นเราอยู่ในตัวของเราถ้าเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยที่เงียบที่สุด เป้าหมายอยู่ข้างหน้าเราได้มันแน่ ครับ ไปได้
ทำดีทำได้นะเอามือลงนะหยิบขวดน้ำพร้อมเดินทาง โต๊ะ
ครูช่วย สรุปภาพรวมนะคะ ในเรื่องของฐานต่างๆที่น้องๆเขาเข้าไป ผจญมานะคะ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ
ก็ตั้งแต่นะครับ กิจกรรมเดิน ผจญภัยรวมใจเป็นหนึ่งนะครับตั้งแต่สถานีแรกสถานที่เตรียมความพร้อมนั่นก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมให้ทุกคนได้เรียนรู้ในแต่ละฐานว่าจะต้องทำอะไรบ้างอย่างสมมติว่าครั้งแรกที่มาก็คือท่าระเบียบ แถวตรงนะครับแถวขวาหันซ้ายหันก็คือเป็นการเตรียมพร้อมให้ทุกคนได้รู้ว่าในการฝึกในการมีระเบียบวินัยในการฝึกของทหารนั้นก็ต้องมีการซ้ายหันขวาหันตามคำสั่งนะครับ แล้วก็การ
4
ปฏิบัติภารกิจได้ดีปลอดภัยคือตอนกลางคืนตอนมืดๆแต่ถ้าไปตอนกลางวันตัวใหญ่แบบนี้ข้าศึกเห็นได้ชัดมาก มันเด่นกว่าป่าอีก ข้าศึกตรวจการพบได้ง่ายๆอัตราการถูกยิงนั้น สูง พลางแบบทหารหญิงที่ตรงกลางพลางแบบนั้นเรียกว่าพลางแบบกลางวันสันจมูกโหนกแก้มคางลูกกระเดือกใบหูหลังมือทำให้เป็นริ้วแบบนั้นนั่นคือพลางแบบกลางวัน หน้าผากเราจะไม่พลางเพราะว่ามีหมวกปิดหน้าผากเราไว้อยู่พลางไปก็คือไม่มีประโยชน์นะครับ ส่วนพลางแบบท่านสุดท้าย พลางแบบนั้นคือยังไม่รู้เลยว่า จะไปกลางวันหรือกลางคืนกันแน่เล่นกักกักมาซะก่อน ซ้ายกลางคืนขวากลางวัน
จะมีการหมอบการคานก็คือให้เราเตรียมพร้อมว่าเมื่อได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดนะครับได้เรียนรู้ว่าเมื่อได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดแล้วจะต้องทำตัวอย่างไรนะครับเมื่ออยู่ในสถานการณ์นั้นนะครับไม่ให้คนทุกคนตื่นตระหนกเมื่อได้ยินเสียงปืน
โอ้ยไม่ใช่กระเดือก น้องไง เดี๋ยวต้นไม้ไปหมอไว้เดี๋ยวต้นไม้ไปทำหมอไว้ ไป หมอไว้หมอไว้ หมอไว้ ไป ข้ามไปครับออกข้ามไป แล้วข้ามไปลูก
ครับต่อไปก็สถานีที่1นะครับก็คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ครูจะสอน ในการเตรียมพร้อมทุกอย่างเหมือนกันครับในเบื้องต้นในการที่จะเตรียมตัวเข้าป่าว่าในป่านี้มันเป็นยังไงนะครับอุโมงค์วิบากก็คือให้ทุกคนเรียนรู้นะครับการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในพื้นที่ที่อยู่ร่วมกันใช้ร่วมกันคืออุโมงค์เดียวกันเดินตามกันออกมานะครับไม่ให้ ทุกคนนะครับทะเลาะกันหรือให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการลอดอุโมงค์แล้วก็พาอุโมงค์มา
เหลือเวลา3 นาที
นั่งเถอะ นั่งพักร่มๆก่อน
อุโมงค์แล้วก็พาอุโมงค์มาก็จะมีศูนย์ลูกหนังกระโจมต่ำให้ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ การสังเกตดูอาจจะมีหลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่าพอพ้นออกมาแล้วกูเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้วก็จะอาจจะ ออกมานอนออกมานั่งพักรอนะครับแต่ ลืมมองดูว่าเพื่อนที่กำลังลำบากอยู่ข้างในนั้นเป็นอย่างไรก็จะให้เราเรียนรู้ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ส่งของเลยส่งของเลย
ส่งของมา
นะครับ สถานีสะพานเชือกคู่ก็ให้เราช่วยเหลือซึ่งกันและดูถึงความ balance ในการทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่บนสะพานเชือกคู่นะครับมันอยู่ฝั่งเดียวมันจะเอ็นฝั่งเดียวหากทำให้เราตกนะครับตกหรือ ทำให้เชือกขาดได้นะครับถ้าเราไม่ทำให้เกิดความ balance ในบนสะพานนะครับ ก็ต้องเป็นสลับฟันปลาซ้ายขวานะครับระยะห่างนะครับตามที่ครูบอกนะครับระยะห่างกันกี่เมตร3 เมตรนั่นคือช่วยให้เรารู้จักความ balance ในการทำงานช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนกันนะครับ ต่อไป นะครับ ต่อไปคือตะข่ายฐานราบนะครับจะมีการดึงการรั้งนะครับในการปีนขึ้นนะครับวัดใจเราว่าในเมื่อขึ้นอยู่ที่สูงแล้วนะครับเรามีความกล้าแค่ไหนที่จะไต่ลงมาให้กลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ
กลุ่มที่สี่เริ่มบ4ตะข่าย ขวดน้ำระวังตก
สถานีที่ 5 ก็คือสะพานไม้ต่างระดับนะครับสะพานไม้ต่างระดับก็ จะสอนให้เรานะครับช่วยเหลือการทำงานนะครับรับต่องานซึ่งกันและกันนะครับ อย่างสมมติสะพานท่อนซุงนะครับท่อนซุงแขวน ทำอย่างไรนะครับเพื่อนที่ขึ้นไปแล้ว จะมองหันกลับมามองเพื่อนที่อยู่ข้างหลังว่า ไม้จะไม่ไป กระแทกหน้าแข้งเพื่อนนะครับทำให้ส่งต่องานกันได้อย่างสมมติต่อไปก็คือสะพานชิงช้าหรือสะพานเปในสถานีสะพาน ไม้ต่างระดับจะเป็นสะพานเปที่มันแกว่งนะครับมัน โคลงเคงนะครับมันไม่สามารถที่จะเดินคนเดียวได้โดยถนัดต้องมีเพื่อนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับคอยสับเท้าเท้าต่อเท้าเท้าต่อเท้าเพื่อที่จะไม่ให้ สะพานมันแกว่งนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
อย่าไปนะ อีอันก้าวมา โอเคกูจะไปแล้วนะ เอาไปหนึ่งสองสาม เดี๋ยวจะเพิ่งไปนะ อันก้าวมา ทำไปไงเนี่ยอันนี้ นั่นแหละ
อ่ะข้ามไปแล้ว เราเมื่อทำการ จู่โจมรถข้าศึกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรียบร้อย เดินกลับย้อนมาทางเดิมนะครับ ต้นไม้ต้นเดิมเลี้ยวขวา นะครับ ขึ้นบน
เอาเราจินตนาการ
ต่อไปเป็นสถานีสามวิบากนะครับก็คือเป็นที่อยู่บนยอดเขาบนเขานั่นก็คือจะสอนให้เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันข้ามสู่อุปสรรคสิ่งต่างๆนะครับที่ ได้สร้างไว้นะครับดันเพื่อนส่งเพื่อนนะครับคอยประคับประคองเพื่อนให้สู่จุดหมายนะครับส่งประคับประคองทีมให้สู่จุดหมายสู่เป้าหมายข้ามอุปสรรคไปได้นะครับ
เราจะไปทำที่หุงข้าวจะไปทำให้โอ้โหคิดมากไปได้ ทุกคนต้องมีใบตองกล้วยไปทุกคนต้องมีใบตองกล้วยเป็นหนึ่งใบไป
เกมไม่คงไม่หนักเท่ามันหรอก
เดี๋ยวนะแม่จะตบปาก
ระวังเพื่อนอย่าเล่นกันอย่าเล่นกันตั้งใจปฏิบัติ
เดี๋ยวได้ค่ะ น้องแก้วว่าน้องแก้วขึ้นยัง
ยังเหลือเท่าไหร่เหลือ3 4
เหลือ2คนนี้เอาขึ้น
กลับมาทำไมเล่าตัดยอดไปเลย โอ้โหขึ้นได้ด้วยนี่แหละ
สุดยอด เอ๊ะทำไมไม่บอกแต่ทีแรกวะเจ๊
ไม่รู้
กลุ่มนี้แข็งแรงจริงๆเก็บความลับให้คนเดียว
แค่ครั้งเดียวเอาเป็นการไหว้ครูบาอาจารย์สถานีนี้หนึ่งยก
หนึ่งยก
เริ่ม
1 2 3 1
เอาพูดตามมีคนชอบ
มีคนชอบ
มัน
มีคนมัน
ขอมันด้วย
ขอมันด้วย
ขออีกหนึ่งยก
ขออีกหนึ่งยก
ตั้งใจหน่อยนะเพื่อน
ตั้งใจหน่อยนะเพื่อน
เหนื่อยเว้ย เหนื่อยเว้ย
เหนื่อยเว้ย
เริ่ม
1 2 3 1
ทำดีทำได้เอามือลงเอาหยิบอุปกรณ์ขวดน้ำอาวุธประจำ
การก้าวมา
เดี๋ยวให้เดินลงไปทั้งหมดเลยเนี่ยเร็ว
อย่าขำมีสติมีสติ จะถึงแล้ว
มองตามองตา สไลด์ขาไป
การ ไปไปก้าวยาวๆสิ
ไปเร็ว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 
โอ๊ยไม่ได้มันแกว่งมาก ใครก็ไม่รู้
ใจเย็นใจเย็นก่อนหยุดก่อน
ยกมือขึ้นอีกครับ คนแรกชูมือขึ้นอีกชูมือขึ้น
โดนค่ะ สไลด์ขาเปลี่ยนมือ
เห็นเพื่อนทำหรือยัง ไปสไลด์ขาไปทีละก้าวทีละก้าวไป ไป มาเร็ว
ไป
ไอเราก็สั่นแล้วนะ ไม้ เชือกนะระวังนะค่อยปล่อยทีละมือจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บหยุดก่อน
จุ๊บหยุดก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
อย่าเพิ่งปล่อยจุ๊บแจง
ระเบิดตุ้มตายหมดแล้ว
กว้างๆกว้างๆใจเย็น
ผ่านมาผ่านมาไม่ต้องสนใจเชือกเอามา กลัวจะไม่ได้เป็นหงส์ กลัวจะไปคุกที่โคลนอยู่นู่นนะ
ดีนะ ค่อยๆมา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ่ะมาเข้าแถวครับ เข้าแถว
จับมือพี่แอน
ครูสั่งโต๊ะจีนไว้รอรับพวกเราแล้ว ได้อีกใช่ไหม ได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ ไม่เกิน500 เมตร เส้นทางตามเส้นทางเลี้ยวขวาตลอด จะมีโต๊ะจีนประมาณ200โต๊ะเฮ้ยจะมา รับรองรับไว้พวกเรา200คน
ต่อไปเป็นสถานีหุงหาก็เป็นสิ่งที่เรานะครับได้ความสำเร็จร่วมกันนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำความสำเร็จร่วมกันเมื่อหุงข้าวเสร็จแล้วมาทุกคนมาด้วย ได้มาร่วมเฉลิมฉลองนะครับกับสิ่งที่เราช่วยกันทำนะครับช่วยกันทำสิ่งต่างๆมากินร่วมกันนะครับเป็นข้าวหม้อเดียวกันนะครับอย่างหนึ่งครับ
คำแรกต้องตักเยอะที่สุด เพราะว่าเราจะกินเอง
เป็นไงคะกับข้าววันนี้
ดูจากสภาพหน้า สุดๆของคนทำอร่อยที่สุดแล้วค่ะ
อร่อยที่สุด
ต้องลองชิมค่ะ
ต้องลองชิม
อาจารย์ว่าอาจารย์ถ่าย
ใครไม่มีช้อน
สัมภาษณ์จะกินแล้วเป็นไงบ้าง พร้อมกินไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
น่าอร่อยมาก
น่ากินไหม
ต่อไปเราจะรับประทานอาหารร่วมกัน
ทุ
กคนด้วยความรัก
ด้วยความรัก
สำหรับข้าวคำพิเศษคำนี้
สำหรับข้าวคำพิเศษคำนี้
ขอมอบให้เพื่อน
ขอมอบให้เพื่อน
ด้านซ้ายมือ
ที่ยืนด้านซ้ายมื
อป้อนเพื่อนด้านซ้ายแล้วให้ช้อนไปเลย
ไปเลย
อันนี้คือหิวแล้ว
ในระยะเวลา2 วันที่นิสิตพยาบาลของเราเนี่ยค่ะมาเข้าค่ายตรงนี้เนี่ย มีอะไรที่ครูอยากจะฝากถึงน้องๆนิสิตพยาบาลกลุ่มนี้บ้างไหมคะ
ก็ ฝากก็คือให้กลับไปนะครับไปออกกำลังกายกันเยอะๆมาเจอสถานการณ์อย่างนี้ จะได้ไม่เพลียไม่เหนื่อยมากนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนน่ารักครับน่ารัก ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมดีมาก ครับสู้ทุกคนครับแข็งแรงทุกคน
พวกเราขอสัญญาว่า
มีปัญหา
เมื่อมีปัญหา
เราจะช่วยกันแก้ไข
เราจะช่วยกันแก้ไข
ไม่ทอดทิ้งกัน
ไม่ทอดทิ้งกัน
มีสุขร่วมเสพ
มีสุขร่วมเสพ
มีทุกข์ร่วมต้าน
มีทุกข์ร่วมต้าน
จะเคารพรุ่นพี่
จะเคารพรุ่นพี่
ไม่กดขี่รุ่นน้อง
ไม่กดขี่รุ่นน้อง
ไม่ฟ้องคุณครู
ไม่ฟ้องคุณครู
ไม่ดูถูกเพื่อน
ไม่ดูถูกเพื่อน
พวกเราจะรักกันตลอดไป
พวกเราจะรักกันตลอดไป
ชัยโยให้ตัวเอง3 ครั้ง
ชัยโยชัยโยชัยโย
ชนแก้ว
เฮ้
ไป
หมดแล้วนะเอว เอวไงหน้าดิเอวไงหน้าไงหน้า